สวัสดีค่ะทุกท่าน มื้อนี้ยายพรย่างเลาะขึ้นเขาพี่น้องเอ้ย เบิ่งมาพ้อเห็ดหูหนู เก็บไปผัดก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ โอ้ย เบิ่งเพิ่นถืกน้ำฝนพี่น้อง เบิ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆ แหม เห็ดหูหนูบาดที่นี่ เบิ่ง เดี๋ยวยายพรพาอ้อมไปทางพุ้นเนาะค่ะเนาะ ปีนี้อันเห็ดก็บ่มีสิเก็บพี่น้องเอ้ย พ้อเห็ดหูหนูก็เอาเห็ดหูหนูนี่ล่ะก่อนเนาะค่ะเนาะ อันคนมักกินเห็ดพี่น้อง <laughs> เบิ่ง โอ้ย มันคือเกิดหน่อยแท้พี่น้อง โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ก็สิได้เห็ดหูหนู <laughs> ไปผัดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดหยังเกาะ เห็ดมันปูก็บ่มีพี่น้องเอ้ย เบิ่ง หาเห็ดหูหนูนี่ล่ะไปผัดมื้อนี้พี่น้อง เห็ดกะแต่มันอึดคักอึดแน่ <laughs> เอ้ย เบิ่งแน่ เห็ดหูหนูกำลังดอกอ่อนๆ เลยพี่น้อง กำลังสิเป็นตาผัดแซ่บเลยนี่ เบิ่งอันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วพี่น้อง เบิ่งดูเพิ่นน่ะ ไปพี่น้อง ย่างไปหาหม่องใหม่เรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ยายพรไปเลาะหาเก็บเห็ดมื้อนี้ เห็ดก็บ่มีพี่น้อง ได้เห็ดหูหนูมา อันกระจาดน้อยหนึ่งพี่น้อง พอได้ผัดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดอกงามงามพี่น้อง เบิ่งแหน่ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ปีนี้เห็ดบ่ค่อยมีเด้อค่ะเด้อ อันยายพรไปเลาะหามื้อนี้ก็บ่มีเห็ดพี่น้อง อันฝนบ่ค่อยตกให้เพิ่น อันก็รอเบิ่งว่าเห็ดเพิ่นสิออกให้เก็บบ่เนาะค่ะเนาะ อันยายพรก็มาสรุปเห็ดให้เบิ่งพี่น้อง เห็ดหูหนูก็อึดอึด โอเคเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายพรพาไปเบิ่งวิวงามๆ กันพี่น้อง ยายพรก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและสุขภาพแข็งแรงค่ะ